ครับ งามครับ ปาด กอนี้ครับ กอนี้ก็มีอยู่ครับ สองหน่อ สวัสดีครับ ครับ มื้อนี้บ่าวโชคก็มาหักหน่อไม้ครับ จะเอาไปเฮ็ดหน่อไม้ถุงนะครับ ก่อนอื่นก็นี่ครับ หักหน่อไม้ก่อนครับ หน่องามๆ พี่น้อง นะครับ ตัดให้มันเสมอไว้ครับ เพราะว่าบ่ต้องการให้มันเป็นแขนงออกมานะครับ มันจะหกนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็ถ้าเราตัดเสมอ หน่อต่อไปมันจะออกเร็วนะครับ อุ้ย นี่ครับ สวยๆ ครับพี่น้อง แต่งไปนำครับ บ่าวโชคหักกะแต่งไปนำ มันจั่งสิได้บ่หกนะครับ ถ้าเราตัดสูงนี่ จักหยังต่อหยังนะครับ มันก็ออกมาเต็มเลยครับ มันจะหก นี่ครับ หน่อแรก อันนี้บ่าวโชคจะเอาไว้ครับ มันสูงแล้วนะครับ เอาไว้มันเป็นกิ่งออกมา เดี๋ยวบ่าวโชคจะขุดนะครับ ขุดไปขยายนะครับพี่น้อง อันนี้คือกันครับ กับสิหักสูงๆ แล้วก็ปล่อยต้นนะครับ กะเอาครับ อันนี้ครับ ครับ งามๆ พี่น้อง ครับ หน่อนี้ครับ เบิ่งก่อนครับ อ่อนบ่ ครับ เดี๋ยวตัดออกอีกครับ ครับ นี่ครับ หน่อหนึ่งทางใน อันนี้ครับพี่น้อง งามๆ ครับพี่น้อง สูงหักเลยครับ ตัวบินก็เอาครับ อันนี้ครับ หน่องามๆ มีน้อยเก็บน้อยครับ สวยๆ ครับ ไปกอนั่นต่อครับ ได้บ่หลายดอกครับ มื้อนี้น่าจะได้ประมาณ 3-4 ถุงนะครับ เฮ็ดหน่อไม้นะครับ สุดท้ายครับพี่น้อง ก็ถือว่าได้หลายอยู่ครับเนี่ย น่าจะได้ประมาณ 4 ถุงครับ ครับ หน่อใหญ่ๆ ครับ ครับ ก็เดี๋ยวจะเอาไปให้สาวเขียวนะครับ เพิ่นปอกนะครับ พี่น้อง ปอกแล้วก็นึ่งสดเลยนะครับ ก็ติดตามเบิ่งครับ การนึ่งสดสิเป็นจั่งใดนะครับ การปอกก็บ่ยากหรอกครับ หน่อไม้ตัวนี้ปอกง่ายครับ ครับ ปอกตามลายมันครับ ซ้ายขวาไปเรื่อยๆ ครับเนี่ย นี่ครับ ครับ การปอกก็ประมาณนี้ครับ ปอกแล้วมันจะเป็นจั่งซี้แหละครับ อันนี้ครับ ปอกแล้วจะเป็นลักษณะนี้ครับ ประมาณนี้ นี่ครับ ปอกแล้วก็เป็นจังซี่พี่น้อง แล้วก็เอามาหั่นครับ นี่ครับ นี่ครับ หั่นแบบนี้ สาวเขียวหั่นให้เบิ่ง เฮาก็เบิ่งแล้วครับว่าช่วงใดเอาได้ ช่วงใดเอาบ่ได้เนาะ นี่ครับ ช่วงนี้คือเอาได้นะครับ เนี่ย หม่องนี้เฮาก็ผ่า ผ่าเป็นสามนะครับ เวลานึ่งมันจะได้สุกเร็วนะครับ อันนี้ก็อันเดียว เพราะว่าเฮานึ่งสดนะ เฮาต้องผ่า อันไหนที่มันช่วงที่กินได้นะครับ เฮาก็นี่ครับ นึ่งไว้กินครับพี่น้องนี่ นึ่งไว้กินเอง นี่ครับ ครับ ถ้าเบิ่งขั้นตอนต่อไปครับ ช่วงนี้ก็คือปอกแล้วก็นี่ครับ เตรียมไว้แบบนี้ครับนี่ ครับ สวัสดีครับพี่น้อง
สวัสดีจ้า
ครับ ก็หลังจากที่ได้หน่อไม้แล้วนะครับ เอามาปอกเปลือกแล้วก็เอามาหั่นนะครับ หั่นเป็นชิ้นนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็ล้างน้ำ ล้างน้ำแล้วก็ให้มันสะเด็ดน้ำก่อนครับ แล้วก็ใส่ถุงครับ เดี๋ยวสาวเขียวสิใส่นะครับ เดี๋ยวผมก็จะอธิบายไปนำนะครับว่าเป็นหยังก็ต้องใส่ถุงนะครับ เพราะว่าคนผู้เฒ่าผู้แก่นะครับ เป็นภูมิปัญญานะครับ คืออาหารทุกอย่างนะครับ ถ้าเฮาเฮ็ดสุกแล้ว ถ้ามันโดนอากาศนะครับ มันจะเสียนะครับ มันจะเก็บได้บ่โดนนะครับ ผู้เฒ่าสมัยก่อนเพิ่นเลยใส่นี่แหละครับ ใส่ถุงนะครับ ใส่ถุงในการใส่ก่อนแล้วก็นึ่งนะครับ เวลามันสุกแล้วมันจะบ่โดนอากาศครับ เพราะว่ามันอยู่ในถุงแล้วนะครับ นั่นเป็นเหตุผลที่ว่าเป็นหยังมันคือเก็บได้โดนนะครับ เดี๋ยวไปครับ เดี๋ยว โอเคครับ นะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้พี่น้อง ก็หลังจากนั้นนะครับ อีกปัจจัยหนึ่งครับ ที่เฮ็ดให้หน่อไม้เสียหรือบ่เสียนั่นก็คือ การดูดอากาศออกนะครับ บ่ให้มันมีอากาศภายในถุงครับ บางคนก็อาจจะใช้แบบนี้ครับ รีดนะครับพี่น้อง รีดใส่โตเจ้าของนะครับ รีดใส่หน้าตักก็ได้นะครับ อันนั้นคือเป็นวิธีการของผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นเฮ็ดนะครับ แต่ว่าของบ่าวโชคนี่ บ่าวโชคสิใช้นี่ครับ เป็นเครื่องดูดน้ำนะครับ บ่าวโชคก็สิใส่แบบนี้แหละครับ นะครับ ใส่เข้าไปจังซี่นะครับ แล้วก็กดนะครับ นี่ครับพี่น้อง นะครับ คล้ายๆ ซีลสูญญากาศนะครับ เรียบร้อยครับพี่น้อง ครับ ได้แล้วครับ หลังจากนั้นเราก็มัดยางนะครับ นี่ครับ เป็นคือสูญญากาศเลยครับ เป็นลักษณะนี้เด้อพี่น้อง ครับ มัดยางชั้นเดียวครับ วงเดียวพอนะครับ ข้างในไม่มีอากาศแล้วนะครับ เพราะว่าเขาดูดออกแล้วนะครับ เป็นลักษณะนี้ครับ เรียบร้อยนะครับ พอดีมีปั๊มดูดน้ำพี่น้อง ก็เลยเอามาปรับใส่นะครับ นะครับ เดี๋ยวเบิ่งใกล้ๆ ครับ ครับ ตอนดึงออกก็จับไว้ดีๆ ครับ อย่าให้ลมมันออกนะครับ อย่าให้มันเข้าออกได้ ครับ เรียบร้อยครับ ครับ มัดดีๆ ครับพี่น้อง นะครับ ครับ อีกวิธีหนึ่งพี่น้อง ถ้าผู้ใดบ่มีเครื่องนะครับ ไม่มีเครื่องดูดน้ำนะครับ นี่ครับ ใส่ นี่ครับ น้ำมันสิไหลนี่ครับ นี่เห็นบ่ นี่ครับ น้ำมันสิไหลอากาศออกแล้วครับ นี่ นี่ เรียบร้อยนะครับ นี่แบบนี้ นี่ครับ เอาไปอย่าให้น้ำเข้าถุงนะครับ จับไว้ดีๆ ครับเนี่ย จับไว้หลวมๆ ก่อนนะครับเนี่ย นี่ครับ พอถ่วมหน่อไม้ปุ๊บนะครับ กำเลยครับ นี่ครับ เรียบร้อยครับ นี่ครับ คือกันครับเนี่ย คือกันเป๊ะเลยครับ เครื่องดูดนะครับ เป็นวิธีการดูดอากาศนะครับ บ่ต้องใส่โอ่งก็ได้ครับ เอาน้ำใส่ถังก็ได้ครับ ใส่ถังใส่ภาชนะนะครับ อันนี้คือบ่าวโชคมีโอ่งนะครับ เฮ็ดแบบง่ายๆ นะครับ นี่ครับ แล้วเราก็มัด ก็เป็นวิธีการเดียวกันครับผม ครับพี่น้อง การนึ่งก็ดังไฟเอาครับ อันนี้ครับพี่น้อง ถ้านึ่งหลายๆ นี่ บางคนก็เพิ่นจะเอาเป็นผ้านะครับ ผ้าบางๆ ห่อขอบไว้นะครับ คือว่ากันถุงไปโดนซี้นะครับ มันอาจจะรั่วได้นะครับ แต่ว่าตามที่ผมเฮ็ดมาแบบนี้ก็บ่รั่วนะครับ อันนี้ครับ การวางก็ประมาณนี้แหละครับ ถ้าวางหลายแน่นๆ ก็ใส่ผ้าก็ได้ครับ ใส่ผ้ากันขอบนะครับ แต่ว่าตามที่ผมเฮ็ดนึ่งส่ำนี้ก็ถุงบ่รั่วครับ ใส่ได้ ครับ ก็ตอนนึ่งก็ดูแลไฟนะครับ ให้มันสม่ำเสมอครับ บ่ให้ไฟดับนะครับ เรียบร้อยครับพี่น้อง ฝนก็ตก ครับ นึ่งประมาณชั่วโมงครึ่งครับ เบิ่งน้ำมันครับนี่ นี่ครับ น้ำหน่อไม้มันจะใสๆ อยู่ข้างล่างนะครับ อันนี้ครับพี่น้อง นึ่งกับประมาณนี้แหละครับ ชั่วโมงครึ่งครับ บัดทีนี้ก็ขั้นตอนต่อไปก็เฮาก็ซ้อนถุงเลยครับ ซ้อนตอนที่มันอุ่นๆ อยู่ครับ อย่าปล่อยให้มันเย็นนะครับ นี่ครับ ถุงก็โอเคครับ ประมาณนี้ล่ะ บ่มีถุงห่อครับ นี่ครับพี่น้อง ซ้อนเลย ซ้อนนี่คือเวลาขนส่งนะครับ นี่ครับ วิธีไล่ลม ตอนที่ซ้อนก็ไล่ลมออกหน่อยๆ ครับ นี่ครับ หรือว่าเอามือลูบก็ได้ครับ แล้วแต่วิธีนะครับ ครับ เฮ็ดประมาณนี้แหละพี่น้อง การทำหน่อไม้ถุงนะครับ เรียบร้อยครับ หนึ่งถุง ครับ เรียบร้อยครับ ครับ หลังจากนั้นก็มัดฟางพี่น้อง นี่ครับ เรียบร้อยครับพี่น้อง บ่ยากครับผม บ่ยากแต่มันหลายขั้นตอนครับ ทั้งขนทั้ง โอ้ หลายอย่างครับมื้อนี้ <laughs> ต้องใช้ฟืนครับ ใช้ถ่านบ่ไหวครับ ถ่านก็แพงซุมื้อนี้ ถ่านถุงละ 200 ครับ กระสอบละ 200 เรียบร้อยครับพี่น้อง นี่ครับ หน่อไม้ถุงครับ สาวเตี๋ยวก็ไปอาบน้ำครับผม คลิปนี้บ่าวโชคก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับ เอาไว้พ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ